ผู้ชายชาวอุดรคุณผู้ชมฮะคือเสพหนักอ่ะจนหลอนจนคลั่งแล้วก็ไปเขาเรียกอะไรสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านขนาดพ่อตัวเองนะก๊อฟนะปุ้ย
ค่ะ
อา
พ่อตัวเองต้องหนีไปนอนกระท่อมปลายนาเป็นเดือนแล้วอ่ะ
ครับ
เพราะกลัวลูกจะทำร้ายเหมือนกันนี่แหละครับตำรวจสภ.หนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับนำกำลังเข้าจับกุมชายคลั่งคนนี้คือนายเติ้ลศรีพวงอายุ33ปีเขาเสพยาจนหลอนฮะหลอนแล้วคลั่งด้วยปีนหลังคาชาวบ้านเข้าไปงัดเอาทีวีเอาเครื่องเสียงของชาวบ้านเขามาโยนทิ้งนั่นนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านนิคมหนองตาลตำบลโพนงามอำเภอหนองหานครับเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับปรากฏว่านายเติ้ลเนี่ยเอาหนังสติ๊กยิงเจ้าหน้าที่โอ้แสบใช้เล่นนะพ่อนะฮะแล้วก็พยายามวิ่งหนีไปกลางทุ่งนาชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยเข้าปิดล้อมจนจับตัวเอาไว้ได้ครับคุณผู้ชมครับในสภาพเขาอิดโรยเหมือนคนขาดยาหลังจากจับตัวได้แล้วนะก็เอาขึ้นรถไปสอบสวนที่สภ.หนองหานนะครับคลั่งไม่คลั่งหลอนไม่หลอนคุณผู้ชมฟังต่อ
โอ้โฮ
นายเติ้ลเนี่ยร้องเอะอะโวยวายขอดื่มน้ำไม่พอ
ค่ะ
ยังพูดกับวัวของชาวบ้านที่เลี้ยงไว้ด้วยคุณผู้ชมฟังไม่ผิดปุ้ยฟังไม่ผิด
พูดกับวัว
พูดกับวัวของชาวบ้านพูดว่ายังไงรู้ไหม
ค่ะ ว่า
อ้าวทำไมวัวมันน่าเศร้าอ่ะแล้วก็ด่าวัวใหญ่เลย
แล้ววัวมันตอบไหมล่ะเนี่ย
อุ๊ย
อะไรนะ
วัวมันตอบไหม
น่าจะไม่ตอบแหละก๊อฟเอ้ยนะฮะ
เออ
หลอนขนาดนี้แหละนะ ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาโล่งอกนะที่เจ้าหน้าที่จับตัวในเติ้ลได้เพราะว่า วันดีคืนไม่ดีในเติ้ลก็จะบุกไปบ้านของชาวบ้านอยากได้อะไรอยากจะกินอะไรบุกเข้าไปนะครับไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรอกหรือว่าใครจะเข้าไปห้ามก็จะถูกทำร้ายจนชาวบ้านเขาผวากันทั้งหมู่บ้าน นายสมบูรณ์ศรีหาโคตรผู้ใหญ่บ้านหมู่14เล่าบอกว่าในเติ้ลเนี่ยนะมีอาการทางประสาทด้วยนะฮะเพราะเกิดมาจากการเสพยาเสพติดมาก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 จนหลอน
อืม
นะฮะวันดีคืนไม่ดีอย่างที่ผมบอกอ่ะคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของภายในบ้านอย่างเมื่อวานนี้วันพระใหญ่ใช่ไหมก็ยังคลั่งบุกเข้าไปทำลายข้าวของของชาวบ้านนะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นฮะพ่อตัวเองเนี่ยพ่อของเติ้ลเนี่ยยังไม่กล้าอยู่กับลูกเลยกลัวลูกจะทำร้ายโน้นไปนอนอยู่กระท่อมปลายนาเป็นเขาบอกหลายเดือนแล้วด้วยนะพอตำรวจจับในเติ้ลได้ดีใจกันทั้งหมู่บ้านชาวบ้านบอกโล่งอกอยากให้ตำรวจทำยังไงก็ได้ให้เด็ดขาดหรือจะเอาตัวเติ้ลไปบำบัดก็จะอุ่นใจ